みんなと一緒に過ごして Seele も勇敢になったよ。そうなら試してみる。わあら、勇敢とは言えそうにないわね。
สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ยานไฮเปอร์เลียนในเกม Honkai Impact นะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอุปกรณ์บางอย่างที่ใช้ในการผลิตอาวุธ ห้า ดาวนะ เดี๋ยวผมดูก่อน เป็นอาวุธ ห้า ดาว นี่ Anti Entropy นะครับผม ก็คือว่ามันคือ core ที่ใช้ในการผลิตอาวุธนะ แล้วก็มันเอาไปซื้อ core ที่ใช้อัปเกรดได้ด้วย แต่ว่าเรายังไม่พูดถึงตรงนั้น จะมาพูดถึง core Anti Entropy ก่อนนะ วิธีหาของมันก็คืออย่างแรกเลย Basic Basic ยังไม่ต้องโหลดก็ได้ ใน patch นี้เนี่ย มันจะไม่มีโหมด Hard แล้ว เห็นไหม โหมดเนื้อเรื่องนี้จะเป็นแบบเนื้อเรื่องแบบปกติทั้งหมดเลย จะไม่มีโหมด Hard โหมด Supreme ประมาณนั้นนะจะไม่มีแล้ว แต่มันจะมาเป็นโหมดสำรวจแทน ในโหมดสำรวจเนี่ยก็สามารถมาหาได้ที่โหมดของมันเลยเนี่ย อยากได้ฮงไก core ไม่ใช่สิ อยากได้ชิ้นส่วนฮงไกก็เข้าไปที่ชิ้นส่วนฮงไก แต่ตอนนี้เราจะมาเอา Anti Entropy นะครับ เนี่ยมันก็จะมีอยู่ ห้า ด่าน และด่านหนึ่งจะประมาณในการเข้าร่วมด่านหนึ่งเนี่ย มันจะมีสิทธิ์เข้าได้แค่ สาม ครั้งต่อวันต่อด่าน ใช่ไหมเนี่ยสามครั้ง บางด่านก็สองครั้ง แต่มันจะเป็นโอกาส drop นะ อันนี้จะเป็นโอกาส drop ถ้าเกิดว่ามีพลังงานเหลือๆ ก็มาฟาร์มได้ตรงนี้ เป็นแบบ basic basic กับด่านเนื้อเรื่อง ด่านเนื้อเรื่องบางด่านมันก็จะ drop แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อล่ะ มันก็จะมีให้ซื้ออยู่สามร้านค้านะที่ผมไปดูมา ที่ไม่นับกับกิจกรรมนะ ไอ้พวกกิจกรรมพวกนี้จะไม่นับเพราะว่ามันอาจจะไม่มีแล้วไงบางช่วง แต่ในร้านค้าทั่วไปมันมีเพชร ใช้เพชรซื้อได้แต่ไม่แนะนำนะ สิบอันใช้เพชรซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หรือใช้หินอุกกาบาต เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง อันในการซื้อ สี่ อัน ตรงนี้มันอาจจะมีบ้าง เป็นบางครั้งจะไม่ออกมาทุกครั้งหรอก ในโถงแม่มดนี่ จริงๆมันก็ซื้อได้นะ แต่ว่ามันจะมีน้อยคนที่จะปลดได้ตอนนี้ คือโถงแม่มดนี่จะปลดได้ก็ต่อเมื่อเรามีตัวละคร สาม เอส ในครอบครอง ซึ่งถ้าคนที่มี สาม เอส แล้วก็คงไม่ต้องดูคลิปนี้แล้ว เพราะว่า <laughs> น่าจะทำเป็นหมดแล้ว อ่ะ อันต่อไปก็เป็นคลังอาวุธนะ คลังอาวุธก็จะมี Anti Enterprise มันอ่านว่า anti entropy แต่ผมติด enterprise มันคือ anti entropy นะห้าอัน โดยการใช้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตาทองคำ ตาทองคำสี่สิบอันในการแลกห้าอัน สามารถแลกได้ยี่สิบห้าอันต่อสัปดาห์ ต่อมา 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 อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นร้านอุกกาบาต เนี่ย ร้านหินอุกกาบาต อันละ สองร้อยเจ็ดสิบ หินอุกกาบาต นะ สองร้อยเจ็ดสิบ หินอุกกาบาต ต่อไปก็เป็นกิจกรรม อันนี้ก็ไม่เกี่ยวละ อืม อันนี้ในกรณีที่จะซื้อนะ แต่ว่า ถ้าไม่มีล่ะ ถ้าไม่มี ถ้าใช้ Energy Farm ก็ไปฟาร์มตรงนั้น คือการเล่นโหมดสำรวจตรงนี้ อ่า เดี๋ยวก่อนผมลืมไปมันจะมีการกวาดล้างด้วย นี่ อยู่ตรงนี้ เข้ามาในฐาน แล้วก็เข้าไปที่กวาดล้าง อ่า ตอนนี้ผมไปกวาดล้าง เอายามาบุกิมา ผมจะทำยามาบุกิไว้ support อ่า ได้มาสามชิ้นเห็นไหม แล้วก็จะมีของประปรายที่ได้มา ของบวกอาวุธ ของอัปเกรด อี เอ็กซ์ พี มันก็จะได้มาในนี้ด้วย อ่า ก็จะสามารถฟาร์มตัวละครที่เป็น free to play ได้ในนี้ แล้วก็ชิ้นส่วน เรามาฟาร์มชิ้นส่วน Anti Entropy ก็จะมาฟาร์มได้ในนี้ คือกดกวาดล้างไปเลย เริ่มกวาดล้างแล้วก็กดจัดทีมอัตโนมัติไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันก็อยู่ที่ว่าเราปลดด่านถึงด่านไหน เนี่ย ผมตอนนี้ผมปลดครบทุกด่านแล้วไง มันก็จะมีตั้งแต่ Act หนึ่ง Act สอง Act สาม Act สี่ Act ห้า กดเริ่มกวาดล้างแล้วก็จัดทีมอัตโนมัติ ยืนยันการสำรวจ แต่ตอนนี้ Energy ผมหมด ผมไปฟาร์มยามาบุกิมาเนี่ย Energy ตรงนี้ มันจะอยู่ที่ว่า Energy ตรงนี้มีเหลือมากเท่าไหร่ ก็จะสามารถกวาดล้างได้มากด่านเท่านั้นนะ ใน Open World เนี่ย สามารถไปฟาร์มได้ในผจญภัยเห็นไหม มันจะเปิดทุกวันจันทร์ พฤหัส และวันเสาร์นะในโหมดเนี้ย ผจญภัยอยู่ตรงซ้ายมือ เข้ามาปุ๊บ แตะเพื่อเริ่มเปิดก็เปิดไปเลย ตรงนี้เนี่ยจะใช้พลังงาน ในการฟาร์มในเกมนี้ส่วนใหญ่จะใช้พลังงานแทบทั้งหมดเลย มีแค่พวกกิจกรรมบางอันที่มันไม่ได้ใช้ อ่าเนี่ย พอมาปุ๊บ มันก็จะมีของอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหม นี่จะเป็น อี เอ็กซ์ พี เป็นเงิน หรือเป็น มันเรียกว่าอะไรนะ ผนึกคู่ เราไม่พอใจของเนี่ย เราไม่พอใจในของรางวัล แล้วก็กด refresh ตรงนี้ได้ อ่านี่ ก็จะมีตัวละคร มีของอัปเกรด skill ของอัปเกรดเลเวล อ่ะ เราก็กดรีไป อ่ะ เนี่ยมีคอเช็คเศร้าแล้ว มี core เศร้าที่ว่าเอาไว้ craft stigma เหมือนกันกับอาวุธเลยแต่ว่าเอาไว้ craft stigma นั่นเอง อ่าแล้วก็กด refresh ไป refresh ไปเนี่ยมาแล้ว core สองอัน อันนี้ของที่มันได้แน่ๆคืออันเนี้ย อ่ากดรับไป รับภารกิจก็ใช้พลังงาน อ่าเลือกอีก แล้วก็มากดรีของ จนได้ของที่เราอยากได้อ่ะเนี่ยได้อีกแล้ว anti entropy อ่ะมาอีกแล้ว ไม่ต้องรีรอบนี้ <laughs> อันนี้ของเอาไว้อัปเกรด skill ผมห้อยไปอันหนึ่งก็ได้ เอ๊ะ energy ไม่พอนี่ว่า อันนี้ได้มาอีกแล้ว อ่าขาดอันหนึ่ง refresh ไป refresh ไป refresh ไม่มีเหรอ ว้าว มีอันนี้ด้วย ผมยังไม่ได้ใช้ว่ะ เออมันโลสุดท้ายพอดี อ่ะก็รับมา อันนี้ยี่สิบแปด ใช้ยี่สิบแปดคริสตัล ก็ไปแลกมา ถ้ามีดองนะ อย่างผมเล่นตลอดมันก็จะมีคริสตัลดอง <laughs> อ่ะ เอาอันนี้แล้วกัน สามสิบอัน อ่า ประมาณนี้ จริงๆเราทำแค่บางอย่างก่อนก็ได้วันหนึ่งแล้วเราก็ไปพัก พักให้มัน regen stamina แล้วค่อยมาทำ แต่ผมทำได้เลยเพราะว่ามี Energy ที่ดองไว้อยู่แล้วไง อ่า เสร็จปุ๊บก็เข้าไปผจญภัย แต่ผมจะยังไม่เข้าไปนะ เพราะว่ามันจะกินเวลาคลิป ก็กดตรงนี้เลย เพราะว่าผมมีตั๋ว มีตั๋วในการย่นเวลาน่ะ ปุ๊บ ได้แน่ๆ นี่ Entropy สองอัน ผมก็ข้าม ข้ามแม่งทั้งหมดเลย แค่นี้ก็ได้มาแล้วสิบอัน สิบอันแบบ easy easy ใช้แค่ energy อย่างเดียว เห็นไหม อ่า แล้วก็รอวันเสาร์พฤหัสหน้า <laughs> ใน Raid Co-op ก็มีนะ จะเป็นตัวทดสอบหมาป่า มันจะมีอันแรกที่เป็นทีมหมาป่า คืออันนี้ถ้าเล่นจบก็จะได้อาวุธบอสมา มันก็จะเป็นของที่เอาไว้อัปเกรดอาวุธบอส แต่พอเป็นอีกอันนึงเนี่ย อันนี้ผมจะเรียกว่า raid มันคือการไปลงดันหลังจากที่ว่าได้อาวุธบอสมาแล้ว คืออันนี้การทดสอบ มันก็จะมี core anti enterprise เอาคุณเรียก <laughs> เรียกไม่ซ้ำกันสักที anti entropy แล้วก็ตาทองคำด้วย เอาไว้แลก อ่า ด่านแรกก็ผ่านสองด่านก็จะได้สี่อัน ผ่านสี่ด่านก็จะได้เพิ่มอีกห้าอัน ผ่านครบหกด่านก็ได้เพิ่มอีกหกอัน ประมาณนี้นะใน raid co-op แล้วในการใช้หินอุกกาบาตซื้อนี่ก็ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งในการฟาร์มหินอุกกาบาต นะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ ตัวเหรียญตาทองคำเนี่ย ตาทองคำ ตาทองคำก็ฟาร์มได้เลย ฟาร์มได้ในโจมตีนะ กดเข้าไปที่โจมตีแล้วก็กิจกรรมวัตถุ โรงงานอวกาศ อันนี้มันจะได้แน่นอนเลย มันไม่ใช่โอกาส drop นะ แต่ว่ามัน drop ชัวร์ๆอยู่แล้ว มันมีอย่างเดียว <laughs> แต่ว่ามันจะสามารถลงได้อาทิตย์ละยี่สิบครั้ง แต่ผมไปดูก่อนเล่นเลยว่ามันลงทีนึงเนี่ย มันได้กี่อัน ทีม ทีม อ่ะ อันนี้ทีมผม ทีมใหม่ที่เพิ่งเปิดกาชาได้มา ไปดูได้ไปดูได้ได้มาอย่างไงทีมนี้ <laughs> ถามว่าจะใช้ อี เอ็กซ์ พี ไหมก็ ถ้าใช้ก็ใช้ไปนะ มันจะได้โตไวๆหน่อย จะได้เวลขึ้นเร็วๆ อ่ะ
この程度怖くない。かくれんぼだよ。
อ่ะ แค่นี้ ตีแค่นี้เลย แล้วเราก็เล่นวนไปวนไปเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมใช้เวลาตีแค่สิบสี่วิเอง แล้วก็มาดูตรงนี้ ดูตรงของ เนี่ย มันจะได้ตาทองคำมาสิบห้าอัน ในอันนี้นะ แล้วก็กดออกไป หรือจะฟาร์มต่อก็กดลองอีกครั้งได้ มันก็จะเก็บทีละสิบห้า สิบห้า สิบห้า อย่างเงี้ย แล้วพอครบ สี่สิบ อัน เราก็จะสามารถเอาไปแลกคอได้ คอ entropy anti entropy ที่เอาไว้สร้างอาวุธนะ ตรงนี้ คลังอาวุธ นี่ เจ็ดสิบห้า อัน ก็ได้ห้าอัน ฟาร์มสามครั้ง ได้คอห้าอัน อ่า ก็ประมาณนี้นะ แล้วเวลาเราจะไปคราฟอาวุธ ผมจำเลเวลไม่ได้ว่าต้องเลเวลไหนถึงจะสามารถสร้างอาวุธห้าดาวได้ อ่า เนี่ย ดูของผม <laughs> ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ มีแต่ตัวที่ผมเล่นไม่กี่ตัวหรอก ผมเล่นเป็นเมนไม่กี่ตัว ในการสร้างอาวุธห้าดาว ห้าดาวเนี่ย อย่างเนี้ย หอกของดูรันด้าที่ผมใช้ไว้ ที่ผมทำไว้ ไปที่ผลิตอาวุธ แล้วก็เลือกตัวละครที่เราจะเล่น เราจะเอาของตัวไหน อย่างของ Seele ก็จะเป็นอันนี้ที่เป็นห้าดาว แต่ว่าผมมีห้าดาวของ ที่เป็นเคียวห้าดาวอยู่แล้ว ตอนนี้ผมจะสร้างเป็น ปืนใหญ่ เป็นอาวุธพรีของยามาบุกิ คือตัวนี้ ซึ่งผมจะต้องไปหาคอมาสร้าง ไอ้นี่ นี่เห็นไหม ไซคลอปพี เพื่อจะเอามาประกอบกับ ไอตัวนี้ เหมือนไอตัวนี้ผมจะมีแล้วนะ นี่ไง ขาดอันนี้ ขาดไอตัวเนี้ย ซึ่งผมก็สร้างได้แต่ว่า ยังก่อนยังก่อนแล้วนอกเรื่องมาเยอะแล้ว ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับในการหา core Anti Entropy นะในการสร้างอาวุธ ห้า ดาวนั่นเอง ง่ายๆครับไปลองทำดู
Recalls infecting my mind. Before evocation with mommy freeze, query forever and saving the time to recompile and trigger my destiny.